สบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่อยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศพี่น้องพบเพาะกับซองน้องอาเนยพี่น้อง ป้าเถอะ
สบายดีพี่น้อง
สิจังแจ้งจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าตะเวนมันอยู่ทางนั้นเนาะ มื้อเดียวสิแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยกินกับผักแหวนมันน้องแก้มบุ๋มกำลังเด็ดหางมันออกเนาะ
แม่น กำลังเด็ดหากแล้วก็สิแช่น้ำเกลือก่อนได้นี่
ผักแหวนอ่อนๆยอดใหญ่ๆเด็ดหางใส่น้ำเกลือพี่น้องเอ้ย
เฮายังบ่ได้กินแบบนี้เลยพี่น้อง
เพราะว่าให้ไปเก็บมาบ่ได้ใส่ปุ๋ยดอกในนามีแต่ฝุ่นขี้งัวทั้งนั้น ฝุ่นขี้งัวไหลลงแคมหน้าเขาเองตะกะนะพี่น้องเอ้ย สิแกงหน่อไม้เป็นซีมือมันน้องอาเนยอีกแล้วพี่น้องหน่อไม้ไหลพี่น้องสดๆเลยเนาะ ในกระสอบในกระย่างนี่หน่อไม้ไหลนี่พี่น้อง พออาเนยแบกกระสอบขาวขึ้นมาแล้วไปซีขาวพี่น้องเอ้ย เอาไว้นะก่อน ต้นกะก็ยังย่อได้บ่มาไข่ล้างนั่น
ย่อ
แบกเขาขึ้นมา เขาหาสอบได้ไปซีได้ข้าวสารหลายเติบกินได้2 เดือนอยู่ดอก
แล้วนี่มันมือกลายป้อ
แกงหน่อไม้เลยพี่น้องเอ้ยแซ่บๆเลยจ้านี่ใส่บะอื้ออ่อน มันๆ แซ่บๆบ่มกำลังตักพี่น้องเอ้ย
ย่อยสดๆปะลุง หิวแห้งมือสั่น
ปาดเถอะพี่น้องมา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 พี่น้องมากินน้ำกันพี่น้อง อาหารกินแบบบ่เปิดเลยนี่นะ บ่เปิดบ่หน่ายบ่เบื่อพี่น้องเอ้ย กินได้ตลอดแกงหน่อไม้พี่น้อง อาหารหมักอาหารหลักบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
พ่อใหญ่แบบ อันเดียวบ่พอ ไปเผาให้เราอีกก็เด้อซะ
โอ้ยเรา หิวข้าวอย่าว่าละอันเดียวก็พอแล้ว
ที่เผายังบ่ได้ถึงเอาได้
กินแล้ว ใช่ไม่ใหญ่จืดเด้ เอาเด็กๆบ่กินบ่ เอากินกินกิน
นะหรอกครับ
กินข้าวบ่แซ่บแผงพงเนาะ
พ่อเขาปลูกทั้งอื่นเขาไม่ใช่ <coughs> มา
ข้าวขาวอ่อนได้ข้าวขาว
เขาบอกก้อนข้าวขาวของเจ้าอ่อน
เฮ้ยเขาเนี่ยแข็ง
ข้าวขาวในหน้าฮะแต่ว่ามันอ่อนว่ะหักแต่ก็แต่ได้ปอกขาวอันนี้
บ่
จุกันมาเลย
เอานี่เอามาใส่
เอามาแต่บ้านนะคำ
โอ้
เขาว่าดอกคำ11นะจ๊ะ
ขาวหอมๆเนาะ
งานก้างมันก็หอม
กินค่ะกิน มีอย่างจืดไปยังบ่มาบ่
สวัสดีพี่น้องกินข้าวกันเด้อ กินข้าวแรง
มาเบิด
มาเด้อมาเด้อน้องคำมาเด้อ โอ้ทุกคน
ถ้าน้ำมันอันนี้ก่อน น้ำมันโบราณพี่น้องเลย
สบายดีพี่น้องกินเลยกินเลยค่ะเอากินอิ่ม
เดี๋ยวเจ้าไปลง
ไม่ได้เอาน้ำมันไปให้มัน
กิน เอาลูก ผักแหวนพุ่น
อืมแซ่บพี่น้อง
แค่เพิ่มหอน
คำหอดแล้วแสบนะพ่อมาอื้อกับมันเลย
เมื่อไหร่จะมาเอากับมาเอา
อืม
เอาเมื่อไหร่ เอามาเก็บผมตัวไก่ไปเนี่ย
ไปส่องเบิ่งป้า บัวแดงไข่ขึ้นข้างผู้
แล้วมาจากบ่อนา
เทนห้างอยู่นะหันมาจ้า
เป็นหยุบหยุบหยุบแถวข้างไตนัวๆอยู่
แล้วมาจากเหือนของเขา
แล้วมาพออันเป็นแม่ชื่นเขา
อืมไปเหาะไปเลย
ขอนะมันไว้ในที่ประถอกกัน
ผู้น้ำมันลีนอยู่ในเทียงนาน่ะ
เละน้ำมันกระไผ่เนี่ย
มาหลจักนี้ บ่เอาลีติ
ตายปะ
ไม่กระพันคนเลยแล้วจ้ะ
เอาไปให้แล้ว
บ่ไม่เอาบอกกับเจ้าสิเป็นอาหาร
น้ำมันลีนนะฮันเด
มาแล้ว
จัก หุงอยู่
แต่เขางงไม่บอก
บ่เอากระยา
เอาเจ้ามันมาแม่มัน
อาใจเพิ่นเพิ่นให้กินข้าวเจ้ามันใหญ่นะ
อืม
แม่ก็บอกชิว
ฟังเขากิน
อืม
แม่ก็บอกชิว
มาลูกกินข้าว
แม่กินหน่อย แม่เอามา
น้ำยังร้อน
แม่ไป
สบายดีพี่น้องที่ข่าวนับกันเด้อเบิดจุกูจุคนอยู่ใกล้อยู่ไกลพี่น้องเอ้ย
สบายดีลูกละ สบายดีสบายดี
มันก็อึ๊บ
เอาสบายดีก่อน
ถ้ากินก็คอยยิบคอยแง้มไปนี่ล่ะ
อืม
มึงเป็น
ข่าวนับกันเด้อพี่น้อง
ดีดี
ยังวะ
เอาเลยมั่งเอาเลยมั่ง
ไม่
สบายดีปะลุงเนี่ย
จะไปลงแม่
จุกมาแน่ยิบมาแน่
คำเดียวคำเดียว
กิกกี้ภาษา เด้อกี้เอ้ย
เอาเลยลูก ที่นี่ก็ล้างน้ำเกลือจะหน่อยอ่อนหยอด
กินแล้วก็แล้วแรงแล้วหวาน
แม่กิน
เมื่อคืนนี้
ก็บอกกินแล้ว เลยกินยังอ่ะ
กินกับบุกิน
ก็เป็นน้ำตาลเนี่ยกัดไหม
ไม่เบาแม่จูบแม่แม่ จูบแม่
พ่อแม่เป่า
จูบแม่
เที่ยงเป่า
โอ้โห ตจวด
อืม
คนป้ากับหมักเล่นใหม่
เอาแบ่งกันอีพอ
มันน้อยทำไมมันกินแล้ว
เอาแม่แม่เอา
นะ
ข้าวเจ้า
แบ่งเลยแบ่งใส่จานเขาเจ้าบอก
กินผักโลดกินข้าวเจ้าหมก
กินโล
ผักหยากินผลไม้
ได้ได้
วันนี้เราทานน้ำตาลสูงแม่นพี่น้อง
เอากันเนาะ
ใบยังใหญ่
ใบขิง
มาลองไพ่
คนไทยบอก
มันงามจ้ะกะสาว
อ้าวโลหนึ่ง15,000
ครับ เวลาเจอบอกมา
เนาะ เออเออเออ
มาแม่อาหารมา
อืมตัวมัน เออกับมันเนาะ
เอาอยู่สวนบ่หน้าบ่
อืม
มาไปพบ
เป็นได้มาถั่วนะ เป็นอยู่หมา
รอโต๊ะ
มาถั่วนะ
มันตัวปีน่ะ
ป้าจะกินอยู่แล้ว
เมื่อบ่มีผู้ก็มีกาจะพุ่นนะบ่ไปตาจะได้กินดอก
มากิน มันขึ้นเพิ่งตัว
มากิ๊กใช่ไหม
ขึ้นมาเพิ่งก่อน
แล้วคือหน้าที่มันเป็นตาหรอก
อืม
น้ำป้ามือมักแอ่งก็ยังบ่ได้ยัง
เพราะนั่นจะ มาจะไปกองกองไว้จูเทนให้
มันย่างอะไร
ตั้งแต่เขาเที่ยวเอาน่ะ
อยากกิน
มันเอ้ยแม่เนี่ยเขาใส่ปุ๋ยบางเลย
ที่จะมากันยาแล้วก็เอาไปเปิด
อืม
นั่นนี่ว่า นั่นนุ่มเป็นเงามาไม่หนา มันไปบอกเนาะ มันมาเอ้ยแมวอ่ะ หน้าพนจอยมาหายมาจัก
อืม
น่าแล้ว
โอ้มันเนี่ยว่า
มันอยู่หกเขาบอกกันอยู่ในใหม่ได้ลายเนาะแต่มันอยู่ตรงเย็นนะฮะ
ได้แน่มัน
ชีเออไอชีน้อย
มามา
อาชีน้อย อาชีใหญ่ อาคม
ไม่ใช่
ไปเลย
อาชี
อื
จือเบิด
ม
บ่วงบ่พ่อเก็บเลย
มาเจ็ดอันพระบวงก็ลงมาน่ะ
บ่
นี่พักแวนนั่นแหละโทรมา
เฮ้ยลูก พี่น้องแม่ยายพ่อยายจอยพี่น้อง แม่ยายจื้อ
กินกิ๊ก
เอาว่าลูกขึ้นมา
โอ้ยจะแม่นเพิ่นเว้าเพิ่นเทศเพิ่นคอง
เมียจื้อเมียอันนี้จนแลน
น้ำตาจนไหล ลองอันลำเนี่ยเป็นหนังเป็นพระเอกลำเรื่องก็ได้
บายดีป่าลุง
เรื่อง
อย่างงี้วอนวอนนะแม่อันนี้ว่า ปาสนีเสร็จมาว่าไม่ใหญ่เป็นเมื่อยไม่ใหญ่เป็นเมื่อย เบิ่งห้วยได้ยินวอนวอนแล้วก็แล่นเลยนี่ก็ได้ขึ้นมาว่าเทศวอนวอนว้าวพังบังเฮิง
ก็ยังบ่ได้นอนบ่เกี่ยว
ยัง
นอนเดึกก็ดี
นอน
ไปเถอะ
เลิกแต่มื้อ
ยังไม่ มันหน่อย
มันว่า
ยังมาม่าพ่อใหญ่เอ้ย
เทศมวนเทศ แบบโคไอ้น้ำแบบนะเทศน้ำแบบ
ยัง ยังไม่
เข็มคนตายเนี่ยเนาะว่าเตอ
อืม
บ่มีใครอดได้ได้นั่นน่ะเนาะ
หาย
อืม
มีแต่หายอย่างเดียว
อืม
ถ้าสมมุติเป็นไปลำเรื่องนี่เงินสามสิเต็มทงบ้าน แบบเขาค่อยนั่นได้แบบ
อืม
อืม
งาน
แสดงแบบ
งานศพในหายน้ำนะคนหาย
ค่อย อืม
แม่น
มันเสียดายเนาะ อืม
ไอเสือ
ไปเลย
ไม่น้อยตื่น บักทีหน่อยติ
อืม
คือหนังเขามากิน
กินดอกแม่
บ่กินกับบ่กินบ่อยาก
พ่อใหญ่
อืมกินเองกู
กิน
เองกูยา
อยากได้ตัวใหญ่นี่ร้อยเอาตัวใหญ่นี่
เอาเห็นหอยลายๆได้แม่
เอาตัวนี้
แล้วน่าจะได้ตัวนี้
หอยลายๆในกบคำสามสี่หน่อย
อืมยาว
มันไต่นะ
แม่งนอนเป็นหวานเลย
คนสิมาทางใต้ว่าจะเบิ่งแหละไปสั่งเถาะ
อืม
อืม
กินแล้วเมื่อเด้อกิกกี้
อืม
เดี๋ยวเราสิเมื่อบ่เหาะได้ฝนตก หลัดมาทางหน้าบ่
มีความมาหาตาเอาอยู่
เอาอะไร
มีเอายังไง
เอาอะไรพอ
ประมาณจิต
เอามามาคน
ฝนตกกับทางเปื้อนเลยมาก
มือในวันเสาร์ วันเสาร์แล้ว ไปงานอะไรนั่น
11จังบ่ลากันยุสก่อนก็ได้ เบิ่งลูก แม่ตั้งหายมา
เอาเลยเอาเลยอย่าบังแม่
กินได้
มาดีๆกิ๊กกี้
จะไปกินได้ไหมลอย
เนาะ
หาดอนหน้าไปบ่อน
อืมมันก็อยากมีนะไม่อึด
ทั้งเครื่องมันมี
ยามเกี่ยวข้าวจังหาลูกเอ้ย
อืม
พอดีเราหมองออกแล้วเนาะแม่
ยามเกี่ยวข้าวออกไปไปเอาเห็นบ่เฮาไปเอาน่ะ
คนเลยกันสิห้าบาท
อืม
ได้ 10 ทงไม่ทง
กูมาแกง
บ่
ยังบ่ได้พอทงแล้วแม่นี่
สิหาเปลือกดอกปี
อืม
หาแล้วมันเต็มเลยจะมาใส่
มาเลยนะไว้แกงยำเลย
พี่นา มะเขือ
แกงกับส่วนลายบริเวณแกงเนาะ
ต้นหญ้าเขาจะใส่
แกงอะไร
ต้นหญ้าเขาจะใส่กันมันนี่บ่จัก
อืม
ง่วงผมกิน
สบายดีปะลุง
ง่วงไปกินบ่พอ
แซ่บอยู่เลย
อ้าวงัวบ่กินบ่ใหม่
ฮอดบ่
เออแม่เอาหายมา
เบื่อเราหนาเนาะ
อืม
อืม
เอาน้ำมาให้นี่ดู
อืมอืมอืม
มาเถอะผมกิน
เอางัวเทิกบ่กินแหละ
งัวเธอบ่กินกับงัวแม่เด้
อืมเสียดายเปล่า
แม่ก็พ่อกระเทินอย่างนั้นเบิดทัน
ง่วงละ
อิ่มเทีเดียว
เสียโตกินกับเบ่ พี่น้องตอนนี้กับพ้นสิตกเลยพี่น้องเอ้ย พายุเข้ามาเลยพี่น้อง
ทำบุญ
คลิปนี้ก็จะอัปเดตให้เบิ่งให้ส้มเพียงเท่านี้ได้อพี่น้องเด้อฝากเบิ่งผักส้มคลิปต่อไปพี่น้องสบายดีเด้อจ้า
เอาไป